Make it bend I just tell what you do but try to pay baby I pay by rules everything you do น่าเศร้าจริงๆแม่ติงติงแฟนแล้ว เราคงไม่แค่ จะต้อง ตามเธอ ไม่มีใคร ก็มีใหม่ ซ้ำเชย เธอ ไม่รู้ทำไมเธอทำกันได้ ไอ้พวกหน้าหี หน้าหีชิบหายพวกมึงอะ แชร์ลิงก์แป๊บหนึ่งนะโอเค กูขอไปแปะลิงก์ก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง รอก่อนรอก่อน รอแป๊บหนึ่ง ที่ไม่มีคนก็เหี้ย เท่ปะ เราก็ไปแปะลิงก์ทั่วดิสเข้ามานะฮะ <laughs> FC สวัสดีท้อ V3 ด้วยนะครับผม สวัสดีจ้า FC จ้า FC โอ้มาเลยเว้ย ฮั่นแน่คิดว่ามึงเฟี้ยวอ่ะ มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวนักเหรอ เก่งขนาดไหนกันเชียววะ มา จะแค่ไหนกันเชียวอะฮะ จะแค่ไหนกันเชียว พ้นสึนามิกูหรอกไอ้โง่เราชอปเปอร์แดกไปซะ แดกไว้ชอปเปอร์ลูกพ่อ โอ้ผลบาเรีย โอ้พระเจ้าไม่น่าเชื่อ อย่ากลัวfuck fuck fuck the shit boy เหี้ยผลบาเรีย นี่มันจะเก่งขนาดนี้อ่ะ FC รู้อยู่ หมามุ้ยมีไกลไปไปเลย เอาไอ้เหี้ยเอาแล้วเอาแล้วโอ้ย มาสึนามิ บอกว่ามึงเฟี้ยวอ่ะมึงอย่าเฟี้ยวมึงอย่าเก่งให้มากไอ้เวน มึงอย่าเก่งเยอะมึงเข้าใจไหมมึงอ่ะ มึงต้องตาย ตายมึงต้องตายมึงต้องตาย มึงต้องหยุด ไอ้เหี้ย นี่แม่งหัวควายชิบหายเลยมันจะล็อกกู แต่มันก็ตายแล้วนะมึงอ่ะ เดี๋ยวมันก็ตายแล้ว เดี๋ยวมันก็ตายแล้วเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว มึงตายแล้วไอ้ควาย สมหน้าไอ้โง่ ไอ้ควายเอ้ยเหี้ย เหี้ยโคตรเชี่ยเลย ไอ้เหี้ย ไอ้ ไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยกูเป็นตาย มันเป็นนักตีมืออยู่นะฮะ เอ้ยเชี่ย ดีไฟไปดีกว่า ปราบ จะแปะเท่าที่แปะได้หรือว่าฮ่าฮ่า เสียงกูหายหู อ๋อไม่ได้หายมันเบาเฉยๆ รัส ไอ้ดีเออก็ไปดีเออก็ไปดี กลัวก็แค่หนีเท่านั้นแหละไม่ต้องมาสู้กลัวก็แค่หนี ถ้าไม่กล้ายืนไว้ก็หนีไปเออ ไปนะหนีมามึงมาดิ หนีเหรอ แต่ว่าสู้ยังอ่ะแต่ว่าสู้ยังอ่ะเราอ่ะแต่ว่า เก่งเหรอ เก่งเหรอ จะหนีไปไหนจะวิ่งหนีไปไหนเอาหางจุกตูดเหรอ วิ่งหนีหางจุกตูดอ่ะเออ เขาจะขังกูได้เหรอ มึงขังกูได้แต่พลังกูมึงขังไม่ได้เว้ยมึงจำไว้ อ้าวขังกูแล้วหายเวน มึงขังกูแล้วหายเหรอ ลูกหมาว่ะ กูตายแล้วเกิดใหม่ซะนะไอ้เวรเด้ย งั้นไหน ไม่รู้ อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหนมึงออกมา มึงอยู่นี่ safe zone เหรอ
นักกีฬาคนไหนเลิกต่อยมวยแล้วเต้นอาโกโก้เลยแล้วนักร้องผู้หญิงคน
มึงอยู่ไหน มาดิ เหี้ยดีหางจุดตูดตาย สวมหน้าไอ้ควาย มา เหี้ยดีหางจุดตูดตาย ว่าคนไม่มาเหรออุตส่าห์แปะลิงก์นะอุตส่าห์เป็นปิงแล้วนะ ถ้าเป็นปิงได้ขนาดนี้แล้วเชียวอ่ะ จะไปเกาะคนอื่นขนาดนั้นแล้วเชียวแต่ยังไม่มากันเหรอ บ้านะ ยิ่งว่าจริงๆแล้วมัน คนดูหนึ่งคนใครวะเฮ้ย มึงเป็นควาย กูเป็นนักศึกษา นักล่าปริญญา กูด่า ยี่เลเยอะอยู่ อ้าวเพื่อนเข้ามาเนี่ยว่ะ เพื่อนที่เป็นผลมังกรนี่นา ทำไมเล็กๆวะเฮ้ย เลื่อนขึ้นหน่อย มันต้องอย่างนี้ดิครับ เดี๋ยวกูมาไปดูห้องก่อน คนดูหนึ่งคนเป็นใครวะ ก็มาดิมึงก็มาดิเหี้ยกากว่ะ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ กูบอกพี่เบ๊กบอยเลยว่าอัพให้มันโหดทุกตัวดิจะได้มีสนุกสนุกหน่อย เฮ้ย เซ็ง แล้วเพื่อนหายไปไหน เพื่อนไม่อยู่เกาะนี้เหรอวะ 90แล้ว ทำไมไม่มากันวะเฮ้ย <laughs> พี่แหวนเชื่อกูออกได้แล้ว <laughs> ตอนนี้เราก็รอคนไปยาวๆยาวๆเลย นะฮะ แล้วก็รอคนไปเดี๋ยวก็จะมีคนกดเข้ามาดู มั้ง รอไปก่อน จะตกเหยื่อต้องนิ่ง ใครมากดโมจิกูเยอะขนาดนี้วะไอ้เวรเลย ไอ้พวกเหี้ยดิ โอ้ FC ครับผมสวัสดี FC ด้วยนะครับผม อยู่กับแอดดำนะฮะเนี่ย ผมมา stream แทนคิดโซมานะครับ ประมาณ5 ปีนะครับ ผมมายึดดิสคิโซมา5 ปีนะครับ อีก5 ปีคิโซมาเขาถึงจะมาใหม่ นะครับผม เสียงหล่อจังครับโอ้ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ ก็เป็นเสียงปกติธรรมดานั่นแหละครับ เสียงโอเคไหมเนี่ยเสียงไม่ดังไปใช่ไหมหรือว่าเบาไป ก็ยังไม่ตายสามท่านี่เว้ย ต้องมาเบิ้ลอีกรอบ ก็ยังไม่ตายสามท่าแต่ว่าโอ้ สิ่งนะ มันปกติ ต้องเป็นแบบนี้ จบท่านี้ก็ควรตายได้แล้วโอ้มาอะไรเนี่ยเอ้ย มันก็ต้องมาเบิ้ลในมืออีกรอบด้วยวะ สิ่ง เยอะก็ถุงควยเลยนะไอ้เหี้ย เดี๋ยวดูเกมพาร์ทมีแล้ว โดเนทสิ พี่อะไรคือโดเนทวะ สี่คนแล้ว <laughs> มากันสี่คนแล้ว <laughs> ไม่ต้องห่วงครับที่ประกาศในดิสคิสมาเขาว่านี่แหละผม มาของคิสมะนั่นแหละครับไม่ใช่อะไร